สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พามาชมธรรมชาติใกล้บ้านสวยๆงามๆ มันคือความสุข มันคือสิ่งที่ช่วยจรรโลงจิตใจเราเนาะ อารมณ์ที่ขุ่นมัวพอออกมานอกบ้านมาเห็นธรรมชาติสวยงามอะ ดูกระรอก ดูกระแต ออกมาหากินผลไม้ไล่เล่นกัน ดูแล้วมีความสุขอะพรว่า นี่แหละมันสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งสวยงามที่เราสัมผัสได้ ถึงแม้เราไม่สามารถไปจับต้องตัวเขาได้เนาะ เพราะเขาอยู่บนที่สูงอยู่บนต้นไม้ แต่ก็มันคือความสุขแหละ ได้ดูนก ดูสัตว์ต่างๆ ดูผีส้มผีเสื้อ ดูผลผลิตของเราทำให้อิ่มเอมในหัวใจ ช่วย เอ่อ เยียวยารักษาแผลใจเราได้ส่วนหนึ่งแหละ ดูสิ ดูสิ น่ารักไหมจ๊ะ ก็เรียกว่านกกางเขน อันนี้เป็นกางเขนบ้านเนาะ ถ้าเป็นกางเขนป่าก็สีจะเข้มกว่านี้นิดนึง ส่วนอื่นๆก็ ก็จะคล้ายๆกันน่ะ นี่มันต่างตรงตรงสี ถ้าเป็น อ่า กางเขนป่าเขาจะตัวเล็กกว่านิดนึง อ่า สีก็จะดูจะเข้มตรงๆหน้าอกส่วนอื่นเหมือนกัน ถ้า ถ้าคนไม่สังเกตก็แยกไม่ออกอันไหนเป็นกางเขน กางเขนป่าหรือกางเขนดงนั่นแหละ หรือกางเขนบ้านเนาะ ฟังดูเสียงดิจุกจิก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 เต็มไปหมดนู่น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 สาลิกาหรืออะไรวะได้ มองไม่เห็นนะเสียดายเสียดายเสียดาย มันมี เอ่อ นกอะไรหางเขาเรียกอะไรที่หางก็เป็นกระดิ่งสองช่อสองข้างอะ นกขาขากรรไกรหรือเปล่าอะไรไม่รู้อะมันเหมือนลักษณะเหมือนขากรรไกรสองข้างห้อยลงมา สวยและตัวใหญ่ด้วย